You move it, you copy me. Going, going, going. She's like a belly dancer. She's shaking her ass to
ShortStories ตอน เขาที่ยืนอยู่ข้างๆ แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็พูดไม่ได้เหมือนกันว่าไอโนโคจิคุงเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ฉันเคยมีเรื่องขัดแย้งกับพี่ค่ะ สถานที่ที่ฉันพุ่งเข้ามาเพื่อแก้ความขัดแย้งนั้นก็คือโรงเรียนนี้ แต่ถึงขนาดเข้ามาโรงเรียนแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับพี่ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง พี่ไม่มีทางยอมรับตัวฉันที่ไม่เติบโตขึ้นแม้แต่นิดเดียวอยู่แล้ว แต่สุดท้ายแล้วเวลาก็ผ่านไป1 ปี โดยที่ฉันคุยกับพี่ให้เป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้จนกระทั่งพี่ใกล้เรียนจบฉันตอบการสัมภาษณ์ของประธานนากุโมะหัวใจเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อย เขาที่ยืนอยู่ข้างๆ ฟังผ่านหูโดยไม่พูดขัดสักคำ ถ้าทุกอย่างจบลงโดยที่ฉันเข้าสภานักเรียนไม่ได้ไอโนโคจิคุงต้องผิดหวังในตัวฉันแน่ๆ ต้องหลีกเลี่ยงเรื่องนั้น ผิดหวัง ฉันไม่อยากให้ไอโนโคจิคุงผิดหวังในตัวฉันหรือ จิตใจหวั่นไหวนิดหน่อย กับความรู้สึกที่ตัวเองไม่เคยตระหนัก ฉันในตอนนี้ตัวเป็นอย่างไรในสายตาของไอโนโคจิคุงกันแน่ รู้สึกสนใจเรื่องนั้นขึ้นมาเล็กน้อยฉันเริ่มเข้าใจตั้งแต่ก่อนเขาสอบได้คะแนนเต็มวิชาคณิตศาสตร์แล้วว่า เขาไม่ใช่เป็นเด็กนักเรียนธรรมดาอย่างแน่นอน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าประธานนากุโมะที่พูดอยู่เบื้องหน้าฉันคือนักเรียนยอดเยี่ยมที่พี่ชายยอมรับในตัวเขา แต่เมื่อเทียบกับไอโนโคจิคุงแล้ว มุมมองของฉันก็เปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์ แน่นอนว่าฉันประเมินเขาไว้สูงมากโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัว ขณะที่อยากรู้อยากเห็นความสามารถที่แท้จริงของไอโนโคจิคุงฉันก็ตระหนักว่ามีตัวเองอีกคนอยู่ ตัวเองคนนั้นก็อยากให้เขายอมรับฉัน บางทีสิ่งนั้นก็อาจจะเป็นเหตุผลหลักอย่างหนึ่งที่ทำให้ฉันกระตือรือร้นกับการเข้าสภานักเรียนก็เป็นได้ ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้เลย ฉันสลัดความรู้สึกอันน่าแปลกประหลาด ตั้งสติกับสิ่งที่สมควรทำก่อน เข้าสภานักเรียน ตรวจสอบท่าทีของรุ่นพี่นากุโมะ นั่นคือภารกิจที่สำคัญที่สุด นอกจากโฮนามิแล้ว สมาชิกนักเรียนสภาในตอนนี้ไม่มีนักเรียนปี2เลย กำลังลำบากอยู่พอดี ยินดีต้อนรับสู่สภานักเรียนนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะใช้เธอทำงานในฐานะสมาชิกคนหนึ่งอย่างไม่เกรงใจแล้วนะสุสึเนะรุ่นพี่นากุโมะยื่นมือซ้ายมาให้ฉันจับมือตอบด้วยความยินดีค่ะเราไม่อาจมีความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรต่อกันได้เลยแต่น่าจะมีเรื่องให้ฉันเรียนรู้จากรุ่นพี่นากุโมะอีกเยอะผู้อยู่ใกล้ชิดพี่ชายของฉันยิ่งกว่าใคร ถ้าพวกเธออยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่ออย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะ